สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายวิเคราะห์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ เดือนพฤษภาคม 2564 โดยอาจารย์อัญชุลีพร ต่อไปนี้อาจจะไม่ตรงกับดวงชะตาของบางท่านบางคน เพราะพื้นชะตาของแต่ละคนแต่ละท่าน สูงต่ำดีร้ายแตกต่างกันไป แต่พอเป็นแนวทางในการปฏิบัติและตัดสินใจในอนาคตของท่านได้นะคะ เรามาดูกันนะคะ เมื่อดาวพฤหัสบดีเล็งลัคนา และดาวพระอาทิตย์ เป็นดาวประจำตัวจรมาเป็นมหาอุด นับจากเดือนนี้ไป การงานการเงิน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองแน่นอน บางท่านอาจจะได้เปลี่ยนแปลงงานมาหลายรอบแล้ว เพราะมีปัญหาหลายอย่างแตกต่างกันไป ต่อไปท่านจะต้องปรับตัวปรับใจ ปรับอารมณ์ ปรับกลยุทธ์ทางการตลาดใหม่ๆ ปรับแผนงาน ปรับโครงสร้างใหม่ๆ ปรับไปตามสถานการณ์ให้ทันโลกทันสมัยมากขึ้น ต้องพลิกแพลงให้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบัน จากร้ายกลายเป็นดีให้ได้ แต่ก็ให้ระวังคำพูด การเจรจา การสื่อสาร เอกสารสัญญาต่างๆ อาจจะผิดพลาดได้ ทำให้เกิดปัญหาตามมาภายหลังได้ บางท่านอาจจะต้องได้เป็นหนี้สิน หรือท่านอาจจะได้กู้หนี้ยืมสินเพื่อนำมาลงทุนในกิจการของท่านด้วย และอย่าให้ใครยืมเงินในช่วงนี้ด้วยนะคะ ท่านจะมีการเดินทางติดต่อเจรจาประสานงานเรื่องงาน จะสำเร็จดี และจะมีสิ่งดีๆในเรื่องการงานเข้ามาในดวงชะตาของท่าน ท่านที่ยังไม่ได้ทำงานก็จะมีงานทำในช่วงนี้ แต่ให้ระวังจะมีการทะเลาะวิวาทกับหุ้นส่วนคนรักหรือมิตรสหาย และจะมีเรื่องไม่คาดถึง ไม่คาดฝันเกิดขึ้นทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายด้วย ให้ตั้งสติรับให้ดีๆนะคะ ช่วงนี้หากท่านจะลงทุนทำอะไรใหม่ๆ ควรคิดให้รอบคอบให้ถี่ถ้วน คิดให้ดีๆก่อนที่จะลงทุนไป ระวังเงินจะสูญเปล่า ช่วงนี้ท่านจะมีศัตรูคู่แข่ง ชิงดีชิงเด่นในงานท่านอยู่ ต่อไปเรามาดูเรื่องความรักกันนะคะ คนโสดจะพบเจอคนถูกใจ หรือ คนที่รักอยู่ที่คบอยู่อาจจะอายุน้อยกว่าท่านมาก หรือจะอายุแก่กว่าท่านมากๆ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่เคยแต่งงานมาแล้ว หย่าร้างมาแล้ว คนที่มีคู่แล้ว ความรักจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง หรือบางคู่ก็อาจจะคู่ครองท่านอาจจะเจ็บป่วย แต่ให้ระวังอย่าผิดศีลข้อ 3 นะคะ เพราะจะทำให้ชีวิตของท่านพบกับความวิบัติครั้งใหญ่เลยทีเดียว ให้พาคู่ของท่านไปทำบุญถือศีลปฏิบัติธรรมร่วมกัน จะคลี่คลายลงไปในทางที่ดีได้ ต่อไปเรื่องสุขภาพนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับสมอง สายตา หัวใจ เส้นเอ็นกระดูก กรดไหลย้อน ความดัน ระบบช่องท้อง ระบบภายใน ระบบน้ำในร่างกาย ช่วงนี้ให้ท่านทำบุญเกี่ยวกับการชำระหนี้สงฆ์ร่วมสร้างวัด ไถ่ชีวิตสัตว์ ปล่อยปลาเกินอายุของท่าน บริจาคค่าน้ำค่าไฟ ตักบาตรทุกวันพฤหัส บูชาพระราหูในคืนวันพุธ บริจาคโลงศพ บริจาคพัดลม ถวายเทียนพรรษา บริจาคทุนการศึกษาสำหรับเด็กๆ ให้ท่านทำเท่าที่ท่านสามารถจะทำได้นะคะ เพราะว่าบุญกุศลส่วนนี้จะช่วยส่งเสริมและเกื้อกูล ท่านให้สำเร็จรวดเร็วยิ่งขึ้น ก็จบการทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ลงเพียงแค่นี้นะคะ ทางช่องเปิดกรุโหราศาสตร์ของเรา ขออวยพรให้ทุกๆท่าน ประสบความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญ สาธุ อย่าลืมกดติดตามดูคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ